สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับแอดมินทีจากเพจ Graphic Income แล้วนะคะ วันนี้ทีจะมาสอนทำบ้านในฟาร์มกันค่ะ หรือที่เรียกว่า barn นั่นเองนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาบ้านหลังนี้นะคะ ไปประกอบใส่ในสวนซากุระที่เราทำไว้ครั้งที่แล้วทำเป็นฟาร์มสัตว์สำหรับวางสัตว์น่ารักน่ารักในคอร์สสัตว์โลกน่ารักของเรากันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ หลังจากเปิดโปรแกรม Blender ขึ้นมานะคะ ให้คลิกซ้ายลากครอบวัตถุที่อยู่ในฉากนะคะ แล้วก็กด Delete ค่ะ นำวัตถุทั้งหมดออกไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะให้ add ตัว cube นะคะ กด Shift A ค่ะ ไปที่ Mesh แล้วก็ add ตัว cube เข้ามานะคะ กด หนึ่ง ที่ numpad ค่ะ เข้ามุมมองด้านหน้านะคะ กด G ค่ะ กด Z ค่ะ เลื่อนตัว cube ขึ้นมาด้านบนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะขยายตัว cube นะคะ ให้อ้วนขึ้นนิดนึงค่ะ กด S ค่ะ กด X ค่ะ สเกลออกด้านข้างนะคะ ตามแกน X เลยค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วให้หมุนออกมาด้านข้างนะคะ กด S ค่ะ กด Y ค่ะ สเกลตามแกน Y ออกมาเลย เสร็จแล้วนะคะ กด Tab เข้า Edit Mode ค่ะ กด สาม ที่อยู่เหนือตัว E นะคะ แล้วเลือก Face ด้านบนค่ะ กด E Extrude ขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วกด X ตามด้วย X นะคะ ให้สเกลตามแกน X เข้ามาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มาที่โหมดเลือกเส้นนะคะ หรือจะกด สอง ที่อยู่เหนือตัว W ก็ได้นะคะ เลือกเส้นที่อยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะ สอง เส้น เสร็จแล้วกด Ctrl B ค่ะ Bevel ตัวเส้นออกมานะคะ ขยับลูกกลิ้งเมาส์กลางขึ้นเล็กน้อยนะคะ ให้ตัวหลังคานะคะ มีความโค้งมากขึ้นค่ะ เสร็จแล้วกด Ctrl R นะคะ เพิ่มลูปด้านข้างนิดนึงนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ กด Shift ค้างไว้ค่ะ เลือกเส้นทั้งสองเส้นแบบนี้นะคะ กด หนึ่ง ค่ะ เข้ามุมมองด้านหน้านะคะ เปิด proportional editing ไว้นะคะ กด S กด X นะคะ สเกลออกมาตามแกน X เลยค่ะ เลื่อนลูกกลิ้งเมาส์กลางลงหรือขึ้นนะคะ เพื่อปรับ proportional area นะคะ กด S กด X ค่ะ เลื่อนออกมานิดหนึ่งนะคะ ให้หลังคามีความป้านๆขึ้นนิดหนึ่งนะคะ กด X กด X ค่ะ ได้หลังคาแบบนี้แล้วนะคะ เราจะมาทำในส่วนของประตูกันนะคะ ให้ทุกคนกด Ctrl R ค่ะ เพื่อ loop cut นะคะ แล้วก็เลื่อนขึ้นมานิดนึงค่ะ กด Ctrl R อีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้เป็นเส้นแนวตั้งแบบนี้นะคะ แล้วกด Ctrl B ค่ะ Bevel ออกมาค่ะ กด สาม ที่อยู่เหนือตัว E นะ แล้วก็เลือก Face นะคะ ในส่วนที่เราต้องการจะทำเป็นประตูนะคะ กด P ค่ะ แล้วก็เลือก Separate Selection นะคะ ให้มันแยกตัวประตูออกมานะคะ แบบนี้เป็นอีก layer หนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ปิดตาตัว layer ที่เป็นประตู เอาไว้ก่อนนะคะ จะเปลี่ยนชื่อก็ได้นะคะ อันนี้ทีจะเปลี่ยนชื่อนะคะเป็น door นะคะ แล้วปิดตาไปก่อนเลยค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เราจะมาทำขอบหนาๆนะคะ ให้กับตัว model บ้านกันนะคะ กด สอง นะคะที่อยู่เหนือตัว W นะคะ กด Shift กด Alternate ค้างไว้ทั้งคู่เลยนะคะ แล้วก็มาเลือกตรงเส้นนะคะ ที่เราต้องการจะทำให้เป็นขอบหนาๆ ก็จะมีตรงนี้นะคะ ตรงซุ้มตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วกด Shift D ค่ะ Duplicate ตัวเส้นออกมานะคะ เสร็จแล้วคลิกขวาไปก่อนนะคะ กด P ค่ะ เลือก Separate Selection นะคะ มันจะแยกตัวเส้นออกมาให้นะคะ เป็นอีก layer หนึ่งเลยค่ะ เสร็จแล้วให้มาใส่ตัว Modifier นะคะ ที่หน้าต่างด้านขวาตรงนี้นะคะ เลือก Modifier ที่อยู่ในโหมด Generate นะคะ เลือกตัว Skin เข้ามาเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะพอเราใส่ Skin Modifier เข้าไปนะคะ มันจะปรากฏแค่ด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ให้ทุกคนมากด Mask Route ด้วยนะคะ มันก็จะขึ้นทั้งสองฝั่งแล้วนะคะ กด Alternate Z ค่ะ เข้า X-ray Mode นะคะ กด Tab เข้า Edit Mode นะคะ แล้วกด หนึ่ง ที่อยู่เหนือตัว Q นะคะ กด Ctrl A ค่ะ เพื่อลดขนาดของ Modifier ตัว Skin เข้ามานะคะ จนกว่าจะได้ขนาดที่ต้องการค่ะ ทีก็จะลดขนาดให้เหลือเล็กประมาณนี้นะคะ กด Tab ออกจาก Edit Mode ค่ะ กด Alternate Z ออกจาก X-ray Mode นะคะ เสร็จแล้วมา Apply ตัว Modifier ได้เลยนะคะ ในส่วนของประตูทำเหมือนกันเลยนะ มาเลือกเปิดตาตัว layer ตัวประตูนะคะ เสร็จแล้วกด Tab เข้า Edit Mode ค่ะ กด สอง ที่อยู่เหนือตัว W นะคะ กด Alternate กด Shift ค้างไว้ค่ะ มาเลือกตรงขอบประตูที่เราต้องการจะทำเป็นขอบหนาขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วกด Shift D เหมือนเดิมค่ะ ก๊อปออกมานะคะ กด P ค่ะ Separate Selection นะคะ แล้วก็มาเลือกที่ตัว layer ที่เป็นขอบประตูที่เราก๊อปออกมาเมื่อกี้นี้นะคะ ใส่ Modifier ค่ะ ตัวที่ชื่อว่า Skin เหมือนเดิมเลยค่ะเสร็จแล้วนะคะ กด Tab เข้า Edit Mode นะคะ กด Alternate Z ค่ะ เข้า X-ray Mode นะคะ กด หนึ่ง ที่อยู่เหนือตัว Q นะคะ กด A ค่ะ เพื่อเลือกจุดทั้งหมดนะคะ กด Ctrl A ค่ะ แล้วก็ Scale ตัว Skin Modifier นะคะ ให้เล็กลงค่ะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ กด Tab ออกจาก Edit Mode ค่ะ แล้วก็ Apply ตัว Skin Modifier เข้าไปค่ะ แล้วก็กด Tab เข้า Edit Mode อีกครั้งหนึ่งนะคะ กด หนึ่ง ที่ Numpad ค่ะ เข้ามุมมองด้านหน้า ให้อยู่ใน X-ray Mode นะคะ ปิด Proportional Editing ไปด้วยนะคะ แล้วก็เลือกตรงมุมนะคะ ที่เราต้องการขยับแก้ไขนะคะ เดี๋ยวทีจะขยับตัวนี้นิดนึงนะคะ ให้มันตรงมากขึ้นทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็ตรงไหนนะคะที่เราเห็นว่าค่อนข้างจะยุ่งเหยิงนะคะ สามารถเลือกที่ Edge ตรงจุดนั้นนะคะ ที่จะเลือก Edge ตรงนี้นะคะ แล้วก็กด X ค่ะ Dissolve Edge ออกไปเลยนะคะ กด หนึ่ง นะคะ เข้ามุมมองด้านหน้าค่ะ กด G นะคะ กด Z ค่ะ เลื่อนเส้นตัวนี้นะคะ ขึ้นไปด้านบนหน่อย ก็จะได้ตัวขอบประตูนะคะตามที่เราต้องการแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะตัว Origin ของโมเดลแต่ละตัวนะคะไม่ได้อยู่ที่ตัววัตถุของตัวเองนะคะ ให้พลนะคะเลือกลากครอบค่ะ ตัวโมเดลทั้งหมดนะคะ แล้วก็กดที่ Object ค่ะ Set Origin to Geometry นะคะ ตัว Origin ของโมเดลแต่ละตัวเนี่ยจะได้กลับไปอยู่ที่จุดกึ่งกลางของตัวมันเองนะคะ เวลาที่เรา rotate หรือ scale เนี่ยมันจะได้สเกลได้ง่ายขึ้นนะคะ อันนี้ทีก็จะกด S นะคะ สเกลตามแกน Y นะคะ กด Y ค่ะ สเกลให้ตัวขอบประตูนะคะ บางลงนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วนะคะที่จะทำเป็นตัวกากบาทที่ตัวประตูนะคะ เป็นเหมือนไม้ที่ช่วยดามให้ให้ประตูมีความแข็งแรงมากขึ้นนะคะทำให้มีความสมจริงมากขึ้นนิดนึงนะคะ ด้วยการเติม element เหล่านี้เข้าไปนะคะ ขั้นแรกเนี่ยนะคะ กด Shift A ค่ะใน Object Mode นะคะ แล้วก็ add ตัว plane เข้ามานะคะ กด Tab เข้า Edit Mode นะคะ กด Alternate Z นะคะ เข้าสู่ X-ray Mode ค่ะ กด หนึ่ง ที่อยู่เหนือตัว Q นะคะ แล้วกด สาม ค่ะ เข้ามามองด้านข้างนะคะ กด R ค่ะ Rotate นะคะ ตามด้วย เก้าสิบ นะคะ เพื่อ Rotate เก้าสิบ องศานะคะ เลื่อนมาไว้ด้านหน้าก่อนเลยค่ะ เสร็จแล้วกด หนึ่ง ที่ Numpad นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ลากครอบตัวโมเดลทั้งหมดนะคะ ให้ได้ทุกจุดเลยนะคะ แล้วกด S กด X ค่ะ Scale ตามแกน X เข้ามาเลยค่ะ กด G ค่ะ เลื่อนลงมานิดนึงนะคะ ให้ตรงจุดของตัวโมเดลนะคะ อยู่ตรงขอบด้านล่างพอดีนะคะ ลากครอบจุดข้างบน สอง จุดนะคะ กด G ค่ะ เลื่อนมาไว้ตรงมุมประตูเลยค่ะ นี้ก็เหมือนกันนะคะ กด G เลื่อนมาไว้ตรงมุมประตูนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่ามันยังหนาเกินไปนะคะ กด S ค่ะ Scale เข้านะคะ ที่จะยึดตัว grid เป็นหลักนะคะ อันนี้จะได้จะได้ไม้ที่มีขนาดข้างบนข้างล่างเท่ากันนะคะ อันนี้นะคะ ลากครอบแล้วกด S ค่ะ Scale เข้าหากัน กด G ค่ะ กด S ค่ะ Scale ให้มีขนาดเท่ากับ grid นะคะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็จะได้ไม้ฝั่งหนึ่งนะคะของกากบาทแล้ว ทีนี้กด Shift D ค่ะ จะ Copy ออกมาได้อีกอันหนึ่งนะคะ กดคลิกขวาไปก่อนนะคะ แล้วกด Ctrl M ค่ะ กด Ctrl M จะเป็นคำสั่ง Mirror นะคะ เสร็จแล้วนะคะ กดเลือกแกนที่เราจะให้มันสะท้อนนะคะ ในที่นี้คือแกน X นะคะ กด Ctrl M เสร็จให้ตามด้วยตัว X เลยนะคะ มันก็จะกลับด้านให้ทันทีเลยนะ แล้วค่ะลากครอบโมเดลทั้งหมดนะคะ กด S กด X ค่ะ Scale มาอีกนิดนึงนะคะ ตามแกน X ได้เลยค่ะ ก็จะได้ตัวกากบาทนะคะ ตามที่เราต้องการแล้วกด G กด Y ค่ะ เลื่อนเข้าไปนิดนึงนะคะ ให้อยู่ข้างในประตู เสร็จแล้วนะคะ กด Tab ออกจาก Edit Mode ค่ะ กด Alternate Z ออกจาก X-ray Mode ได้เลยนะคะ แล้วมาใส่ตัว Modifier นะคะ ตัวที่ชื่อว่า Solidify ซึ่งอยู่ในโหมดของ Generate นะคะ เลือกใส่ Solidify เข้ามาค่ะ แล้วก็ใส่ความหนาให้กับตัวโมเดลได้เลยนะคะ ก็จะใส่ความหนาของทีนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุด ศูนย์ สอง นะคะ อันนี้เราสามารถกด หนึ่ง นะคะ เข้ามุมมองด้านหน้าแล้วกด Shift D ค่ะ Copy นะคะ แล้วก็กด X ค่ะ เลื่อนออกมาตามแกน X นะคะ มาไว้ที่ประตูอีกบานหนึ่งได้เลยนะคะ ได้ประตูคอกสัตว์แล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวที่จะทำคานข้างบนด้วยนะคะ อันนี้ทำไม่ยากค่ะ กดที่ layer ของตัวขอบประตูนะคะ กด Tab เข้า Edit Mode นะคะ แล้วก็กด สาม ที่อยู่เหนือตัว E นะคะ กดเลือก Face นะคะ ตรงที่เราต้องการจะทำเป็นตัวคานเชื่อมกันนะคะ กดเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ทีจะทำประมาณ สอง ช่องนะคะ กด X ค่ะ delete ตัว Face ออกไปก่อนนะคะ เราจะเหลือเป็นช่องว่างแบบนี้นะคะ ให้กด สอง ที่อยู่เหนือตัว W นะคะ กดขอบของรูที่เราเจาะไว้นะคะ กด Shift กด Alternate ค้างไว้นะคะ เลือกขอบทั้งสองด้านเลยแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ คลิกขวาค่ะ มาที่ Loop Through นะคะ แล้วกด Bridge ค่ะ มันก็จะเชื่อมกันให้แบบนี้เลยนะคะ ถ้าใครไม่มี Loop Through นะคะ ให้ไปที่ Edit ค่ะ แล้วก็มาที่ Preference นะคะ แล้วมาที่ Add-on นะคะ พิมพ์หานะคะ Add-on ตัวที่ชื่อว่า Loop Through นะคะ แล้วติ๊ก Enable เอาไว้แล้วปิดหน้าต่างนะคะ แล้วพอมาคลิกขวานะคะ จะขึ้นคำว่า Loop Through ให้กด Bridge ตาม Tutorial ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวทีจะเพิ่มตัว Mesh ตัวเส้น Mesh เข้าไปตรงกลางนิดหนึ่งนะคะ กด Ctrl R ค่ะ เพิ่ม loop ตรงกลางนะคะ แล้วกด Ctrl V ค่ะ Bevel ออกมาแต่เพิ่มจำนวนเส้นก็ได้นะคะ ที่จะเพิ่มเข้าไปประมาณหนึ่งนะคะอ่าประมาณนี้ค่ะ ด้านหลังเช่นกันนะคะ ที่จะใช้วิธีการเดียวกันเลยนะคะ กด สาม นะคะ ที่อยู่เหนือตัว E เลือก Face ที่เราต้องการจะทำเป็นคานเชื่อมกันนะคะ กด X ค่ะ delete ตัว Face ออกไปนะคะ กด สอง ที่อยู่เหนือตัว W นะคะ กด Alternate กด Shift ค้างไว้ค่ะ เราเลือกตรงขอบนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วคลิกขวานะคะ เลือกที่ Loop Through ค่ะ แล้วก็มาที่คำว่า Bridge ค่ะ กดได้เลยนะคะ กด Ctrl R ค่ะ เพิ่มเส้นตรงกลางเข้าไปนะคะ แล้วก็กด Ctrl V ค่ะ Bevel ออกมานะคะ เพิ่มเส้นให้โมเดลนิดนึงนะคะ กดแท็บออกจาก Edit Mode ได้เลยนะคะ ตรงนี้เราก็จะได้บานที่มีลักษณะประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาเติมกระเบื้องหลังคาให้กับตัวบานกันนะคะ ซึ่งที่จะใช้เป็นแผ่นไม้นะคะ ที่จะกด Shift A นะคะ เลือกตัว Mesh ค่ะ เพิ่มเข้ามาเป็นตัว Cube นะคะ เสร็จแล้วนะคะ กด สาม ที่ Numpad ค่ะ เข้ามุมมองด้านข้างนะคะ แล้วกด S กด Z ค่ะ สเกลลงมาตามแกน Z ได้เลย ให้ได้ความหนาของแผ่นไม้ที่เราต้องการนะคะ เสร็จแล้วกด S กด Y ค่ะ สเกลออกมาตามแกน Y นะคะ ให้มีขนาดประมาณหนึ่งนะคะ พอๆกับตัวบ้านของเรานะคะ เสร็จแล้วนะคะ ดูขนาดของแผ่นไม้นิดนึงนะคะ อันนี้รู้สึกจะยังใหญ่ไปอยู่นะคะ กด S กด X ค่ะ Scale เข้ามาตามแกน X เลยนะคะ แล้วกด หนึ่ง ที่ numpad ค่ะ เข้ามุมมองด้านหน้านะคะ กด Alternate Z ค่ะ เข้าโหมด X-ray นะคะ แล้วก็กด G ค่ะ เลื่อนขึ้นมานะคะ เอามาไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วกด R ค่ะ Rotate ให้โค้งตามหลังคาได้เลยนะคะ แล้วกด Shift D ค่ะ Copy ตัวแผ่นไม้ออกมานะคะ กด R ค่ะ Rotate นิดนึงนะคะ ให้มันโค้งตามหลังคานะคะ กด Shift D อีกทีนึงค่ะ กด Alternate Z ค่ะ ออกจาก X-ray Mode นะคะ ดูความเหมาะสมค่ะ อันนี้เดี๋ยวที่จะต้องเลื่อนตัวหลังคาขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะคะ เพราะว่าเวลาที่ทำหลังคาเนี่ยควรจะมุงให้ตัวหลังคานะคะ ที่อยู่บนสุดนะคะ ทับทับอยู่บนตัวที่อยู่โค้งลงมานะคะ เวลาฝนตกลงมาเนี่ยมันจะได้ไม่รั่วเข้าไปตามรอยพวกนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวกด G กด Z ค่ะ เลื่อนขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ อันนี้ก็เลื่อนลงไปนิดนึงค่ะ กด G กด Z ลงมาหน่อยนึงนะคะ อันนี้ก็กด G กด Z เลื่อนลงมานิดนึงค่ะ อาจจะเห็นว่าตัวหลังคามันทะลุนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ กดเลือกทั้ง สาม แผ่นเลยนะคะ ที่เราเรียงลำดับไว้แล้วนะคะ กด G กด Z เลื่อนขึ้นมาค่ะ จนกว่าตัวข้างล่างสุดนะคะ จะไม่เห็นทะลุหลังคานะคะนี้จะเห็นเป็นช่องแบบนี้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ กด G กด Z ค่ะ เลื่อนลงมาได้นิดนึงนะคะ กด หนึ่ง เข้ามุมมองด้านหน้านะคะ กด R ค่ะ Rotate นิดนึงค่ะ โอเค ได้หลังคาประมาณนี้แล้วนะคะ ที่จะเลือกทั้ง สาม ชิ้นนะคะ โดยการกด Shift ค้างไว้แล้วกดที่ตัวโมเดลทั้ง สาม ชิ้นนะคะ แล้วก็กด Ctrl J ค่ะ merge เข้าหากันเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนกด Shift A ค่ะ เพิ่มตัว Empty ที่เป็น Plane Axis เข้ามานะคะ กด G กด Z ค่ะ เลื่อนขึ้นมาด้านบนเลย เสร็จแล้วนะคะ กลับมาคลิกที่หลังคาอีกครั้งหนึ่งค่ะ Add ตัว Modifier นะคะ ในหมวดของ Generate ค่ะ เลือกตัว Mirror เข้ามาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนเอาตัว Dropper ของ Modifier Mirror นะคะ ตัวนี้มากดคลิกที่ตัว Empty ค่ะ มันก็จะสะท้อนตัวหลังคาให้นะคะ เสร็จแล้วใส่ Apply ไปค่ะ กดแท็บเข้า Edit Mode ค่ะ กด สาม ที่อยู่เหนือตัว E นะคะ เลือกตัว face ของแผ่นหลังคานะคะ สักอันหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วกด Ctrl L ค่ะ มันก็จะเลือกตัวแผ่นไม้นะคะ ทั้งหมดของ face ที่เราเลือกตัวแผ่นไม้อันนั้นไว้นะ เสร็จแล้วกด หนึ่ง ที่ numpad ค่ะ เข้ามุมมองด้านหน้านะคะ กด Shift D ค่ะ Copy ตัวหลังคาออกมาอันหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเอามาวางไว้ตรงกลางตรงนี้เลยนะคะ กด rotate นะคะ ให้ตรงๆนะคะ กด S กด X ค่ะ scale ตามแกน X เข้ามาเลย rotate อีกนิดนึงนะคะ กด G ค่ะ เลื่อนเข้ามาไว้ตรงกลางนิดนึงนะคะ กด S กด Z ค่ะ scale ขึ้นมาตามแกน Z ค่ะ อันนี้จะเป็นส่วนตรงกลางของหลังคานะคะ กด G กด Z เลื่อนลงมานิดนึงค่ะ กดแท็บออกจาก Edit Mode ค่ะ เราก็จะได้หลังคาประมาณนี้นะคะ อันนี้จะทำเป็นรอยปะสักหน่อยก็ได้นะคะ เพื่อความสมจริงมากขึ้นนะคะ กดแท็บเข้า Edit Mode อีกครั้งหนึ่งค่ะ เลือกแผ่นไม้สักแผ่นหนึ่งนะคะ แล้วก็กด Ctrl L ค่ะ กด Shift D ค่ะ ออกมากด Z ค่ะ ให้เลื่อนตามแกน Z นะคะ เสร็จแล้วกด S กด Y ค่ะ สเกลตามแกน Y เข้ามาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะปะตัวแผ่นไม้ตัวนี้นะคะ เข้าไปกับหลังคาอันเดิมที่เรามีนะคะ กด หนึ่ง ที่ numpad เข้ามุมมองด้านหน้านะคะ กด G ค่ะ เลื่อนเข้ามาแปะดื้อๆแบบนี้เลยค่ะ กด R นะคะ rotate นิดนึง เรียบร้อยค่ะ ก็จะดูมีอะไรมากขึ้นนะคะ หลังคาของเรากด Tab ออกจาก Edit Mode ได้เลยนะคะ ดูภาพรวมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาทำตัวเข็มทิศด้านบนกันนะคะ กด Shift A นะคะ add ตัว cube เข้ามาเลยค่ะ เสร็จแล้ว scale ให้เล็กลงนิดนึงนะคะ กด slash ที่ numpad ค่ะ เพื่อให้เข้าสู่ local focus นะคะ กด Tab เข้า Edit Mode ค่ะ กด สาม ที่อยู่เหนือตัว E นะคะ เข้าโหมดเลือก Face นะคะ เสร็จแล้วนะคะ กด Alternate E ค่ะ Extrude Individual Faces นะคะ แล้วก็เลื่อนเมาส์ขึ้นค่ะ เลื่อนขึ้นเยอะๆเลยนะคะ ถ้ายังยาวไม่พอนะคะ ให้ทุกคนกด Alternate S ได้นะคะ แล้วสเกลต่อเลยค่ะ จะได้ลักษณะประมาณนี้นะคะ กด Tab ออกจาก Edit Mode ค่ะ กด G กด Z ค่ะ เลื่อนขึ้นมาอยู่ข้างบนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ กด Shift A ค่ะ Add ตัว text เข้ามานะคะ เราจะใส่ใส่ตัวหนังสือนะคะ ที่จะปักอยู่รอบๆแต่ละทิศนะคะ กด Tab นะคะ เข้า Edit Mode ค่ะ แล้วกดลบตัว text ออกไปก่อนนะคะ ใส่ตัว S นะคะ South N North นะคะ W West นะคะ แล้วก็ E สำหรับ East นะคะ เป็นสัญลักษณ์สำหรับบอกทิศทางนั่นเองนะคะ กด Tab ออกจาก Edit Mode นะคะ แล้วก็มาใส่ Modifier ค่ะ ตัวที่ชื่อว่า Solidify เข้าไปนะคะ เพิ่มความหนาให้กับตัวโมเดลนิดนึงนะคะ ได้หนาประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ คลิกขวาค่ะ Convert to Mesh ได้เลยนะคะ กด Tab เข้า Edit Mode ค่ะ จะเห็นเส้น mesh เรียงตัวกันแบบนี้นะคะ ให้เรานะคะกด A ค่ะ เพื่อเลือกวัตถุทั้งหมดนะคะ ที่อยู่ใน layer นี้ กด P ค่ะ Separate นะคะ by loose part ค่ะ กด Tab ออกจาก Edit Mode นะคะ จะเห็นว่าตัวอักษรแต่ละตัวนะคะ ถูกแยกออกจากกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เลือกตัวอักษรทั้ง สี่ ตัวนะคะ กด สาม ค่ะ ที่ numpad นะคะ เข้ามุมมองด้านข้าง กด R ค่ะ Rotate นะคะ แล้วก็ลบ เก้าสิบ ค่ะ เพื่อ rotate ให้ตัวอักษรตั้งขึ้นแบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะจุด origin ของตัวอักษรทุกตัวนะคะ อยู่ที่ world origin ทั้งหมดเลยนะคะ ให้ให้เรานะคะลากครอบนะคะ เลือกตัวโมเดลทั้ง สี่ ตัว แล้วก็มาที่ Object ค่ะ Set Origin เป็น Origin to Geometry นะคะ Origin ของแต่ละ Object นะคะ ก็จะกระจายไปอยู่ที่ Object ของตัวเองแล้วนะคะ ทีนี้เราก็สามารถย้ายนะคะ สามารถย้าย สามารถ rotate นะคะ ตัวอักษรแต่ละตัวไปไว้ในตำแหน่งที่เราต้องการได้แล้วค่ะ ให้ทุกคนนะคะเลือกตัวอักษรนะคะ ที่จะเลือกตัว N ก่อนนะคะ กด เจ็ด ค่ะ เข้ามามองด้านบนนะคะ แล้วกดแล้วกด G ค่ะ เลื่อนมาไว้ตรงปลายตรงนี้เลยนะคะ กด R ค่ะ rotate ค่ะ แล้วก็ตัว S นะคะ กด G ค่ะ เลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ กด R ค่ะ rotate ค่ะ นี้ตัว W นะคะ W นะคะจะไว้ฝั่งซ้ายค่ะ ตรงนี้เลย อันสุดท้ายนะคะตัว E ค่ะ จะเอามาไว้ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งขวา เสร็จแล้วนะคะ เลือกตัวอักษรทั้ง สี่ ตัวนะคะ กด G กด Z ค่ะ เลื่อนขึ้นมาตามแกน Z ได้เลย อ่า มันก็จะเป็นตัวเข็มทิศแล้วนะคะ ทีนี้ตัวยอดข้างบนนะคะ เราจะปักอะไรเข้าไปก็ได้นะคะ จะเป็นตุ๊กตาหรือโมเดลที่เราทำมาไว้ก็ได้นะคะ ที่น่ารักน่ารักเอามาปักได้เลยนะคะ ของที่เดี๋ยวที่ลองจะลองหาก่อนนะคะ อันที่น่ารักน่ารัก ของที่ก็จะขอเลือกเป็นน้องนกอ้วนตัวนี้เลยแล้วกันนะคะ กด G กด Z ค่ะ เลื่อนขึ้นมาตามแกน Z ได้เลย เสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนนะคะ กด slash นะคะที่ numpad ค่ะ เพื่อออกจาก local view นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เลือกตัวโมเดลทั้งหมดนะคะ ที่เราปั้นเมื่อกี้เป็นเข็มทิศนะคะ กด M ค่ะ สร้างคอลเลกชันใหม่ให้มันนะคะ เวลาที่เราจะเลือกเฉพาะ Object ที่อยู่ใน Collection นี้นะคะ ก็คลิกขวาที่ตัว Collection นะคะ แล้วก็มาเลือก Select Object ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เพื่อความง่ายในการเคลื่อนย้ายย่อขยายตัววัตถุทั้งหมดนะคะ ที่อยู่ใน Collection นี้ ที่จะกด Shift A ค่ะ Add ตัว Empty เข้ามานะคะ จะเลือกเป็นแบบไหนก็ได้นะคะ เป็นแบบ Circle เป็นแบบ Sphere ก็ได้นะคะ ในที่นี้ที่ขอเลือกเป็นตัว Sphere นะคะ กด S ค่ะ ขยายขึ้นมาหน่อยนะคะ กด G กด Z ค่ะ เลื่อนขึ้นมานะคะ ให้ครอบคลุมตัวโมเดลนะคะ เสร็จแล้วนะคะ มาเลือก Object ทั้งหมดที่อยู่ใน Collection นี้นะคะ วิธีการเลือกนะคะ ให้มาคลิกขวาที่ตัวให้มาคลิกขวานะคะ ที่ตัว Collection ที่เราแยกเอาไว้นะคะ แล้วเลือกคำว่า Select Object ค่ะ มันจะเลือก Object ทั้งหมดที่อยู่ใน Collection ของเรานะคะ ที่เราแยกเอาไว้ตั้งแต่แรกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ กด Shift นะคะ เลือกที่ตัว Empty ให้มันปรากฏเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ แล้วกด Ctrl P ค่ะทำการ Parent นะคะ Object ทั้งหมดเข้ากับตัว Empty เลยค่ะ มันก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ เวลาที่เราจะเคลื่อนย้ายนะคะ เราก็แค่มากดที่ตัว Empty นะคะ กด G ค่ะ เลื่อนได้เลยนะคะ มันจะเลื่อนทุกตัวที่เราทำการ Parent ไว้นะคะ กด S ค่ะ ย่อให้มีขนาดเล็กลงนะคะ กด เจ็ด ค่ะ เข้ามามองด้านบนค่ะ กด G ค่ะ เลื่อนออกมาไว้ข้างหลังนะคะ กด สาม ที่ numpad นะคะ เข้ามามองด้านข้างค่ะ เลื่อนขึ้นมานะคะ กด G ค่ะ กด Z ค่ะ เลื่อนขึ้นมาตามแกน Z เลยนะคะ กด Alternate Z ค่ะ ออกจาก X-ray Mode นะคะ เราก็จะได้ เราก็ได้น้องนกอ้วนนะคะ เป็นเข็มทิศปักไว้บนบานของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาทำการใส่ Material ให้กับตัวบานของเรากันนะคะ ให้มาเข้า Material Preview Mode ได้เลยนะคะ ตรงมุมขวาบนตรงนี้ เสร็จแล้วนะคะ ให้กดที่ตัวบ้านค่ะ ทีจะใส่เป็นสีแดงๆหน่อยนะคะ อันนี้ ก็ add new material เข้าไปได้เลยค่ะ แล้วเลือกสีที่ตัวเองต้องการเลยนะคะ ในส่วนของตัวประตูนะคะ ที่จะใส่เป็น material ตัวเดียวกันนะคะ ให้คลิกที่ตัวประตูนะคะ แล้วมาเลือกที่ตัวบ้านนะคะ กด Ctrl L ค่ะ Link Material ได้เลยค่ะ สำหรับตัวหลังคานะคะ ที่จะให้เป็นสีเขียวๆเข้มๆหน่อยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ขอบของบ้านนะคะ อันนี้เดี๋ยวทีจะใส่เป็น material เดียวกัน กับตัวขอบประตูแล้วก็ตัวกากบาทด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นให้ทุกคนนะคะ เลือก Object ทั้งหมดนะคะ ที่จะทำเป็นสีเดียวกัน กด Shift ค้างไว้แล้วเลือกทั้งหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ add new material เข้าไปค่ะ อันนี้ทีจะใช้เป็นสีออกเหลืองๆหน่อยนะคะ ประมาณนี้ แล้วกด Ctrl L ค่ะ Link Material ได้เลยค่ะ ส่วนตัวของเสานะคะ ที่จะใส่เป็นสีออกดำๆหน่อยนะคะอันนี้ ตัวอันนี้ด้วยนะคะ ตัวหนังสือก็เช่นกันนะ เดี๋ยวกดแล้วก็กด Ctrl L นะคะ Link Material ได้เลย เสร็จแล้วนะคะ เราจะทำการ Parent นะคะ Object ทั้งหมดนะคะ เพื่อความง่ายในการเคลื่อนย้ายไปใส่ในฉากอื่นๆนะคะ กด Shift A ค่ะ Add ตัว Empty นะคะ ตัวที่เป็น Cube เข้ามาค่ะ กด สาม ค่ะที่ Numpad นะคะ กด G ค่ะ กด Z ค่ะ เลื่อนขึ้นมาตามแกน Z เลยนะคะ กด S ค่ะ Scale ให้ใหญ่ขึ้นนะคะ กด G กด Z ค่ะ เลื่อนขึ้นมาค่ะ กด S กด Z นะคะ ให้ขนาดพอดีกับตัวบ้านนะคะ ได้ประมาณนี้แล้วนะคะ ให้เลือกตัว Object ที่เป็นบ้านนะคะ แล้วก็เลือกตัว Empty นะคะของตัวเข็มทิศข้างบนนะคะ แล้วก็มาเลือกตัว Empty ที่เราเพิ่ง add เข้าไปนะคะ ตัว Cube ตัวนี้เข้าไปเป็นอันสุดท้ายนะคะ กด Ctrl P ค่ะ Set Parent to Object นะคะ เวลาที่เราเลือกที่ตัว empty นะคะ เวลาที่เรากด G เลื่อนนะคะ มันก็จะเลื่อนตามเราทั้งหมดเลย ถ้าเกิดมาเลือกที่ตัว empty เฉพาะตัวนี้นะคะ เราก็สามารถย้ายเฉพาะตัวนี้ได้เช่นกัน สะดวกมากๆเลยนะคะ ในส่วนของการสเกลขนาดก็สามารถทำได้พร้อมกันทั้งหมดเลยค่ะ ก็ได้มาแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเอาไปวางในสวนซากุระที่ทำไว้ครั้งที่แล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ซึ่งเนื้อหานี้นะคะเป็นเนื้อหาที่เป็นส่วนหนึ่งของคอร์สสัตว์โลกน่ารักนะคะ ซึ่งนอกจากตัวบ้านตัวนี้นะคะ ที่มีสอนทำสวนซากุระจาก Geometry Node ด้วย แล้วก็การทำรั้วด้วย Geometry Node ด้วยนะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกแล้วก็ทำให้เราสบายขึ้นนะคะ ในการสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมาสำหรับใครนะคะที่สนใจจะเรียนการทำ ทรี ดี Modeling นะคะ สามารถเริ่มต้นที่เพจของเราได้เลยนะคะ เรามีหลักสูตรที่หลากหลายนะคะ สามารถเรียนได้ตั้งแต่ไม่มีพื้นฐานมาก่อนเลยนะคะ เด็กอายุ เก้า ขวบ สิบ ขวบก็สามารถเรียนกับเราได้ค่ะในหลักสูตรนี้ และนอกจากการสอนปั้น ทรีดี model แล้วในแต่ละคอร์สเรายังสอนวิธีการนำ model ของเราเนี่ยไปขายในตลาดออนไลน์ต่างๆอีกด้วยค่ะ ใครที่สนใจอยากสมัครเรียนกับเรานะคะ สามารถติดต่อได้ทางเพจ Graphic Income ของเราได้เลยนะคะ แอดมินทียินดีให้บริการค่ะ